นะครับ สวัสดีคุณพ่อแม่ FC นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พามาแอบชมแม่อ้อยนะครับ นอนกลางวันครับ มาดูซิว่าวันนี้จะได้นอนไหม ว่า อันนี้น้องก็คลอดได้ 2 เดือนกว่านะครับ ไม่เคยเห็นเขานอนกลางวันเลย พอมาวันนี้นอนนะครับ เพราะว่ามีกองดินนุ่มๆนะครับ นี่เขาก็เลยนอนแบบนี้ แต่ดูลูกเขานะครับ กวนแม่ครับทีนี้ โดนนะครับ โดนตัวประกันป่วนคืนแล้วทีนี้ ตอนลูกนอนนะครับ พยายามปลุกลูก แต่พอตัวเองนอน ลูกมาปลุกคืนทีนี้ เออ เอาละ เดี๋ยวมาดูเจ้าหนึ่งเขาจะนอนด้วยนะครับ อีท่าไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ้าว โดนตัวประกันกัดหู เอาเหยียบ เหยียบหัว <laughs> หนึ่งเมื่อไหร่จะนอนกลางวันกับแม่ลูก อย่าว่านะ ปีนนอนข้างบนแม่ <laughs> เรียบร้อย โดนตัวประกันกัดหู